เนี่ยเห็นหรือยัง เห็นหรือยัง เหล็กเป็นตะขออยู่ด้วยนะเห็นไหมเห็นไหมเห็นหรือยัง พาดอยู่ตรงชั้นไม้อ่ะเห็นไหม <laughs> พี่วันหัวเราะหัวเราะหน้าเขียวตัวเนี้ยกลับมาหนูจะเอาออกจากโทรศัพท์พี่ โอเคนะโอ้ยไม่ต้องดูกันหรอกพ่อเอกเห็นไหมเด็กงาบังอยู่นั่นน่ะเออ เหลืองไหม เหลืองใช้ได้ไหมเออ <laughs> หัวเราะหัวเราะแหม อย่านะอย่านะเมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้โดนอีกแล้วนะเอออย่าไปถ่ายมุมอื่นไปทั่วเห็นไหมเห็นไหม เออ เห็นแล้วเห็นแล้วโอเคโอเค เออ เดี๋ยวก็โดนดุอีกเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ ดีแล้วที่ป้าทาสีทองที่ตาทาสีทองให้ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำเป็นโต๊ะขายของ จะได้เฮงเฮงปังปังเออขายดิบขายดีมันเทน้ำเทท่าอย่างเงี้ยเออ เข้าท่าเข้าท่า พ่อเอกเจิมแล้วด้วยเล่นซะคดเล่นซะไอ้ยุบไปเลย ถ้ามันยาว มันยาวเอากลับไม่ได้ก็ตัดออกตัดตรงเหล็กยาวโผล่ออกนั่นน่ะพี่วัน เออเดี๋ยวให้พี่ตองตัดออกให้ <laughs> ตัดออกสองฝั่งไอ้ตัวเกาะมันน่ะเออ เอาไว้แค่ไอ้นั่นแล้วเอาไว้ทำขามันจะสั้นไปไหมเดี๋ยวพี่วันมาค่อยคุยกัน ได้ตกลงราคาถูก <laughs> พี่วันมาค่อยคุยกันจะได้ตกลงราคาถูก ทำโต๊ะขายของซะด้วย <sighs> ฟังใครอะไรทางข้างหลังก็แวบๆถอยมาละถอยมาละเออได้ยินเสียงพี่นิดลากสายยางมาหันเลย พี่ชมสวัสดีค่ะโอ้โหหัวใจหลักสีจ้าเห็นไหมเห็นไหม เออ ได้ยินเสียงพี่นิดเสียงที่คุ้นเคยนะ <laughs> เมื่อก่อนนี้แบบว่าเออกินแบบอิ่มๆเลยพี่นิดนี่ จัดให้พ่อแบบอิ่มๆเลยกินทั้งวันกินตลอดเวลานะคะ กินทั้งวันกินตลอดเวลา พญาช้างเผือกอะไร
ปืดไหม ปืดไหม
อาบน้ำไหม อาบน้ำกันอาบน้ำกัน <laughs> เออเอ้ยครับด้วยเออโอ้ยโชว์หล่ออีกแล้วโชว์หล่ออีกแล้ว
เดี๋ยวป้า
โชว์หล่ออีกแล้วอ่ะป้าพาสวัสดีค่ะ โชว์หล่ออีกแล้วโชว์หล่ออีกแล้ว พี่ก้อยถามพี่ต๋องให้หน่อยค่ะว่าถ้าทำขาต่อลงมา หรือว่าทำขาพับคิดราคาเท่าไหร่ ถามให้ แล้วตอบด่วน ถามให้แล้วตอบด่วน ไอ้มันนี่ดิไอ้ มันนี่ดิ
สวัสดีค่ะ
ครับ
อันนี้หักแล้ว
โยกโยกครับโอ้โหเหี่ยวแล้วนั่น มันไอ้นี่ไปแล้วใบหนึ่ง
อันนี้แพงนะเนี่ย แพงต้นเนี่ย
ออดิบ ฮาร์ปแบบใบฮาร์ป
จากนี้อันนี้คอหักแล้ว เนี่ยคอหักแล้ว
มันห่อ
ก็เอาไว้หนุนไว้นะ หรือแพงนะแพงสายตา
อะไรนะ
เนี่ย ทำคอพับคออ่อนนะ
ถึงน้ำอยู่ครับแต่ว่า
มันร้อนเหรอโดนขย้ำเหรอ
คอพับ
ถามพี่ตองให้หน่อย ถ้าทำขาโต๊ะแบบไหนขาพับขาอย่างนี้ แต่บ่เฮ็ดเป็นโต๊ะเป็นเลยกะว่าแบบพับไป อ๋อพี่นิดโทรศัพท์ฉัน เดี๋ยวลุงมากินน้ำเลยเนี่ยแบบเนี้ย
โอ้ยตอนนี้ รอสวยๆป้าสวยๆให้ป้าหน่อยดิ ตอนฉีดน้ำ